การทำงานเนี่ยตอนนี้ที่ผมอยู่นะหน้างานเลยงานเสร็จแล้วก่อนกำหนดที่เรากำหนดว่าแผนเราจะเสร็จตอนบ่าย 2แต่เนี้ยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวสามารถเปิด หน้าจราจรได้ปกติแล้วครับต้องขอบคุณทาง นะครับศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่1แม่ฮ่องสอนครับเพราะว่าสะพานนี้ปีที่แล้ว66ก็ประสบเหตุนะครับจากน้ำป่าไหลหลากมาทำให้สะพานพังแล้วก็มีการซ่อมแบริ่งชั่วคราวตอนนี้ก็รองบกลางจากทางกรมทางหลวงมานะครับซึ่งเราจะได้บูรณะนะครับให้มีความสมบูรณ์ขึ้นครับครับก็เรียนว่าเมื่อวานนะครับที่ถ้ำรอดที่น้ำ มาจำนวนมากปริมาณมากนะครับ วันนี้ จากเมื่อเช้าถามหัวหน้าอุทยานต่างๆลดระดับแล้วครับที่ถ้ำปลาก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นขั้นที่ถ้ำลอดไม่มีความเสียหายด้านอื่นนะครับแต่มีที่ถ้ำปลาที่ จะมีการพัดพามานะครับ ทำลายทรัพย์สินที่เป็นของส่วนราชการที่เป็นของอุทยานถ้ำปลาผาเสือครับ เพราะนั้นนักท่องเที่ยวก็ยังอย่างเช่นถ้ำลอดที่เราประกาศปิด1วันนึงเนี่ยเราก็วิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็จะเปิดได้ตามปกติครับถ้าไม่มีฟ้าฝนลงมาจำนวนมากเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมาครับ
วันนี้
ครับซึ่งส่วนมากความเสียหายจะเป็นพื้นที่ไร่นานะครับสวนของพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรมากกว่านะครับแต่ที่มีเหตุในภาพรวมของเราก็คือในพื้นที่4อำเภอครับคือปางมะผ้าเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมและก็แม่ลาน้อยครับ6ตำบล8หมู่บ้านนะครับ แต่ที่จะเป็นส่วนของบ้านเรือนครัวเรือนที่อยู่อาศัยก็ตามที่ปรากฏข่าวครับคือที่แม่โกกิที่ ขุนยวมนะครับตำบลขุนยวมน้อยเนี่ยฮะที่ปรากฏข่าวว่ามีภาพนะครับน้ำป่าไหลเข้ามาแล้วก็รถเนี่ยนะครับเสียหายแล้วก็ ปรากฏข่าวว่าน้องๆนักเรียนนะครับลงมาจากโรงเรียนเข้าตัวบ้านไม่ได้ก็เลยต้องขึ้นไปพักบนดอยสูง
จะปล่อยจราจร จุดข้างล่างก็จะที่ตาม ครับแล้วก็ทางนี้ก็ทางหลวงก็จะตรวจสอบด้วยความเรียบร้อย
ตามแผนเราเผื่อไหมว่ากรณีเราล้มสะพานแล้วมีปัญหาเราเผื่อไว้
โอเค เดี๋ยวพี่เราสัมภาษณ์เนาะ เขาบอก
ไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวช่างมาที่ ก็บอกเรา การ แล้วคุณต้อง ไป